ครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่พามายามปลาจันครับพี่น้อง นี่ จันเอาไว้แต่ดนๆนะครับ จักสิถือกบ่ถือก น้ำบกครับ จันใส่ไว้บ่ได้มายามจนสนิมขึ้นเบิดละพี่น้องเอ้ยจันแต่ว่ามันลั่นอยู่ครับจังไว้พาพี่พาน้องมาลุ้นเบิ่งนำกัน มันลั่นอยู่ครับ จันดนล่ะครับพี่น้อง นี่ครับมันลั่น นี่อันนั้นมันใส่ใหญ่มันพี่น้อง น้ำบ่าวไก่นี่ มารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีหยังบ่าวไก่กับพัน พอจะมาหอดว่าถอดเสื้อถอดสงแล้วนี่ครับ มารอลุ้นกันพี่น้องวานสิมีหยังจักตัว นี่ครับนอนน้ำเอียดเลียดอยู่นี่ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้องลุ้นเบิ่ง ค่อยๆเฮ็ดครับหานมีปลาเนาะพี่น้อง มือเดียวครับพี่น้องมือเดียว มีหยังบ่ล่ะว่าจะลุ้นลุ้น สมอบ่เฮ็ดหยังล่ะ อ๋อปลาจอกเอ้ยปลาจอกครับพี่น้องปลานกเขาปลานกเขาครับปลานกเขา ปลานกเขาครับนั่นนั่นนั่นพี่น้องนั่นนั่นนั่น เออ นั่นแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเออเออ เฮ้ย อืมอืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป นกเขาครับนกเขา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  โอ้มาดิ่นดีแท้ ปลานกเขาครับถือจันครับถือจันโอ้ยโอ้ย เอาดิ้นจนเมื่อยซะก่อน ดิ้นเข้าไปเต็มที่ไปเลย ผู้เรามันถือโดนหลายพี่น้องข้างบาดเบิดละ ข้างมันขาวเบิดเลย นี่แหละครับจันเบาไก่เฮ็ดไว้ใส่ไว้ เดี๋ยวยังหลังหนึ่งครับพี่น้องมันลั่นอยู่เดี๋ยวเบาไก่สิลงไปเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อถ้ามันถือจังไดเบาไก่ก็จังสิเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนํเพราะว่า เบาไก่บ่มีขาตั้งกล้องบ่มีหยังครับไม่แนวเฮ็ด ก็ให้เบาไก่ลงไปส่องเบิ่งซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดก็จังถารอลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้องผมหลังดุมบ่ถือครับเอาขึ้นมาละบ่ถือหยัง บ่มีหยังครับ ถือตัวเดียวนี่แหละครับ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้นพอได้กิน เอาปลาออกก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาปลาออกแล้วบ่ไก่กระจังสิเอาหลังนี่ ยับลงไปทั้งรุมผลครับเอาลงไปใส่เลือก หลังนี่ก็คือจะเอาขึ้นไว้ละคือพี่น้อง มันหลังหน่อยเอาลงไปขึ้นไว้นี่ละขั้นน่ะก็ใส่มองเก้านี่นะครับ พอได้ยาม ครับบ่าวไก่เอาปลาออกก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อน ครับผมเอาปลาออกแล้วครับนี่ปลาจอโอ้ยปลานกเขา ปลานกเขาแล้วก็เด็กกุ้งตัวนึงครับกุ้งไปถือ รอบตั้งแต่อยู่สูงๆพุ่นนะครับบ่ได้พาพี่พาน้องเบิ่ง หวานสิบ่มีก็เลยบ่เอาลงให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ก็ได้ปลาจอกปลา อันนี้กุ้งใหญ่นะครับบ่แม่นกุ้งน้อย นี่ครับนี่ กุ้งแม่น้ำเหมือนหน้าครับนี่ กุ้งแม่น้ำ มีกุ้งแม่น้ำนำครับแล้วก็ปลากด ปลากดเหลือง ปลาขาวปลาขยงอ่ะมันๆครับพี่น้อง ครับถ้าติดตามบ่าวไก่นำเด้อครับ พอได้เป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นำเนี่ยครับ ผู้แหล่ๆดำๆหากินน้ำหนำน้ำในต่อนก หาปูหาปลาไปสั่นละครับชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้จักคนในเด้อครับผมสวัสดีครับ ใส่จันไว้อีกก่อนพี่น้อง